เอาละครับสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Just a Warm Up Channel นะครับ ตอนนี้ก็อยู่พี่อุ่นเองครับ วันนี้เรามีเกมใหม่ที่น่าสนใจชื่อเกมว่า LEAVING นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่เลยนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเกมเนี่ย ก็คือเราตื่นมานะครับในโลกแห่งความตาย ยังไม่ทันเล่นเนี่ยตายซะแล้วนะครับ แล้วก็เราจะต้องค้นหาว่าเราคือใครนะครับ แล้วทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ รวมถึงนะครับเราจะเจอวิญญาณดวงอื่น ๆด้วยนะครับ จะเป็นครั้งแรกที่ผีหลอกผีนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า
Какая польза в раскаянии, если ты не хочешь исправить содеянное тобою зло?
กลับใจซะ ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาและความชั่ว คุณทำอะไรมาล่ะ
Тебя вообще когда-либо волновало,
คุณเคยกังวล สาเหตุของความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของคน
что ты причина боли и страданий многих людей?
จำนวนมาก
Ты пришел ко мне за прощением.
คุณมาให้ฉันให้อภัย คือคุณคิดว่าคุณสมควรได้รับมันหรือเปล่า
Ты думаешь, что ты этого достоин.
ล่ะ
Я видел много таких, как ты,
ผมเห็นคนเป็น จำนวนมากเช่นเดียวกับคุณ โกรธ
озлобленных, с черной душой,
จิตวิญญาณสีดำ แสวงหาความรอดจากความผิดของเขาเอง
ищущих спасения от собственного чувства вины.
นั่นเราหรือเปล่านะ ร่องรอยอยู่
Я знаю цену твоему раскаянию.
ฉันรู้ราคาของการแลกเปลี่ยน
Ты вовсе не сожалеешь.
ที่คุณต้องจ่าย
Ты боишься.
คุณไม่ได้ขอโทษ คุณกำลังกลัว
Боишься, что все зло тобою когда-то содеянное
ว่าความชั่วร้ายทั้งหมดที่คุณทำ และคุณอยากจะขอให้คุณมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
вернется с новой силой. Ты не слушал нужды других,
คุณไม่รับฟังความต้องการของคน อื่นๆและคุณก็ไม่จำเป็นต้อง
а значит, тебе не нужен слух.
ได้ยิน
Ты не говорил ничего хорошего в своей жизни,
คุณไม่ได้พูดอะไรที่ดีในชีวิตของคุณ และคุณไม่จำเป็น ต้องการลงคะแนน
значит, тебе не нужен голос.
ผมพาพวกเขาไป
Я заберу их у тебя.
จากคุณ
Я не милосерден, как ты полагал.
ฉันไม่เห็นอกเห็นใจคุณหรอก
Я жесток и неумолим.
ฉันเป็นคนโหดร้ายและไม่โอนอ่อน
Придя ко мне, ты сам приговорил себя к наказанию.
มาหาฉันคุณเองได้ตัดสินลงโทษตัวเองแล้ว
Конечно, у тебя есть возможность выбраться из этого мира.
แน่นอนคุณมีโอกาสที่จะรับการออกจากโลกนี้ ถ้าคุณสามารถจ่ายได้นะ
Но сможешь ли ты себе это позволить? Как по мне, ты слишком слеп, чтобы идти на свет.
สำหรับฉัน คุณตาบอดเกินไปที่จะไปสู่แสงสว่าง
Ты видишь?
คุณเห็นไหมล่ะ
Это твои грехи,
มันเป็นบาปและความทุกข์ของคนอื่นๆ
страдания, которые ты причинил другим.
ที่คุณได้ก่อให้เกิดขึ้น
Они идут за тобой.
พวกเขา กำลังมาหาคุณ
Отныне твоя жизнь – это расплата.
จากนี้ไปชีวิตของคุณมันคือทุน
Расплата за каждое деяние
คือทุนสำหรับทุกการกระทำ
и недеяние. За каждый неверный шаг.
สำหรับอะไรอะ
За каждое неверное слово.
ทางเลือก สำหรับคำพูด
За каждый неверный поворот головы.
และสำหรับลมหายใจที่ไม่ถูกต้อง
За каждый неверный вдох.
คือทางเลือกเห
Я бы сказал, да поможет тебе Бог,
รอ ผมจะได้กล่าวว่าพระเจ้าช่วยให้ คุณแต่ฉันไม่ได้ช่วย
но я не помогу.
LEAVING มันแปลเหมือน Google Translate นะครับ ต้องอ่านและแปลอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยงงๆนะครับ แต่เหมือนว่าเราจะตายไปแล้วแหละ แล้วก็เรามีโอกาส ที่จะเลือกได้นะครับ สอนบังคับนะครับผม ได้อะไรอ่ะ กดสิ ได้รับตั๋วรถไฟนะครับ อีกอันนึงคือกุญแจ เหมือนจะอยู่ในรถไฟนะครับดูดิโอ้โห หิมะเต็มเมืองเลยครับ เหมือนเป็นเมืองที่ถูกหิมะถล่มใส่ป่ะ แล้วก็แบบ จมไปหมดเลยอ่ะนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉัน ฉันจะจากโลกนี้ไปแล้ว ฉันเลยไม่ต้องการตั๋วรถไฟ แต่น่าจะมีใครต้องการ ฉันจะทิ้งตั๋วรถไฟและกุญแจไว้ที่ข้างประตู ฉันรู้สึกไม่ดีเลย แปลได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันดูมั่วๆ ไม่เป็นไร เราเอาตามความเข้าใจของตัวเองนะครับ ไม่เข้าใจก็เล่นได้ ไป โอ้โห อยู่บนรถไฟจริงๆด้วย โอ้โห มีหมอกเต็มเลยจ้า เสียงก็อื้ออึงในหู ประตูนี้ก็ล็อก ประตู อุ้ย อุ้ย ขนลุกเลย คนบนนี้ต้องใส่หน้ากากหมดเลยเหรอ คุยได้ด้วย สวัสดีครับสาวน้อย
Не переживайте, он не будет мешать.
ไม่ต้องกังวล เขาจะไม่พูดเหรอ น่าจะแปลแบบนี้นะ เงียบๆหน่อย ไม่ดูไม่ดีเลย เอา โอ้จริงเหรอ
У Никиты проблемы с общением.
เขาบอกว่านิกิตะนะครับมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับ
У него аутизм.
เขาเป็นออทิสติก
Но он очень спокойный, правда?
และเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเงียบมากๆเลย โอเค งั้นเอาเป็นอันสองอันนี้กัน อ้าว เสียงประตูปิดเฉย เราเก็บกระเป๋าของเรานะครับ บนนี้มีรูปด้วย เป็นรูปสถานที่นะ แล้วทำไมเด็กต้องมองตามเราล่ะ ออกไม่ได้ เราต้องอยู่ในห้องนี้เหรอเนี่ย อยู่ก็อยู่ แขวนเสื้อครับ มองกันทำไมเนี่ย มองกันทำไมเนี่ยอะไรไงต่ออุ้ย
Ваши билеты.
ชุดชั้นในของคุณไม่ใช่ละ เขาน่าจะถามหาอะไรสักอย่างมั้งเนี่ย ใช้ชุดชั้นใน หมายถึงตั๋วป่ะเนี่ย
Покажите ваш билет, пожалуйста.
แสดงตั๋วของคุณ โอเคเรามีตั๋ว
Спокойной дороги.
ดีมาก ถนนดีอะไรล่ะ ดีมาก ขอบคุณครับ ขอตั๋วแต่เป็นชุดชั้นใน งง นอน แปลได้ฮามากเลยนะครับ เราจะเข้าใจไหมเนี่ย ไงต่อ ออกได้แล้ว ไปไหนอะ โอ้ เล่นได้ด้วย แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ล็อก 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 ล็อกหมดเลย ห้องแรกอะ อุ้ยตกใจ หลอนหลอน ล็อก ไม่เป็นไร อ้าว ไม่ใช่ เราห้องนี้ นอนก็ได้วะ นอนอีกรอบครับ ตื่น โอ้ย รูปเยอะขึ้น แต่เด็กเงียบกับเรา ไม่พูดไม่จา หยิบเสื้อคืนได้ไหม ไม่ได้ อุ้ย ทำไมต้องเปิดเสียงดังด้วยวะ ไปไหนต่อ ล็อก ล็อกเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยแอบขนลุกเหมือนกันเนี่ย เสียงมันอื้ออึงไง อันนี้ไปได้ เหมือนจะเป็นโบกี้ที่มีห้องอาหารนะครับ เจอบาร์เทนเดอร์กับผู้หญิงคนหนึ่ง
О, свежие лица! Какой бурды вам намешать?
โอ้ ใบหน้าสด คุณอยากจะดื่มอะไรไหมล่ะ น่าจะแปลแบบนี้นะ สิ่งที่คุณกำลังราดผสม แหม วอดก้า เพียวๆเลย แบบเดียวกับของผู้หญิงคนนั้น ทำให้ฉันแปลกใจสิ ฮะ
Ой, не пейте то, что он мешает. Потом себя не помнишь, шатаешься по вагонам, тени странные мерещатся.
เหมือนผู้หญิงแนะนำเราว่าอย่าดื่มนะครับ แล้วคุณจะจำตัวเองไม่ได้ใช่ไหมประมาณนั้น ให้เดินผ่านโบกี้จะเจอกับเงาแปลกประหลาด นี่คือแองก้านะครับ
Не слушайте эту глупую женщину. Дело не в моих коктейлях, а в том, что леди пьет, не зная меры. Небольшой совет. Не связывайтесь с этой женщиной. Сейчас вы обратили ее внимание на себя, а потом она прицепится так, что век не отцепишь.
คำแปลของผู้ชายคนนี้นะครับ มันน่าจะต้องแปลไทยเป็นไทย บาร์เทนเดอร์บอกว่าอย่าไปฟังผู้หญิงโง่คนนี้เลย มันไม่ได้เกี่ยวเครื่องดื่มของฉันหรอก ผู้หญิงคนนี้มันดื่มมากเกินไป และคำแนะนำของฉันนะ อย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ ตอนนี้คุณใส่ใจกับตัวคุณเอง ประมาณนี้นะครับ อุ้ย
Фирменный ночной кошмар.
ฝันร้าย องค์กรฝันร้าย หมายถึงองค์กรฝันร้ายอะไรวะ
Вот-вот, после твоей бурды только кошмары.
เขาพูดกันเรื่องของฝันร้ายนะครับ เหมือนว่าถ้าเกิดเราพลาดอะไรขึ้นไปมันจะเป็นฝันร้ายปะหรือว่ามีเพียงแค่ฝันร้ายอย่างเงี้ยเห รอ
Не обращайте внимания. Леди не нравится, что она не может уединиться со мной в
บอกไม่เป็นไร ผู้หญิงอะเขาไม่ชอบความจริงที่เธอไม่สามารถอยู่คนเดียว
купе, если вы понимаете, о чем я.
ได้ คุณน่าจะรู้นะว่าหมายถึงอะไร
Не больно-то и хотелось.
มันไม่เจ็บและอยาก
Я Анька, а вы?
ฉัน แองก้าและคุณล่ะ ฉันไม่ต้องการตั้งชื่อ
Ну ладно, храни свои тайны.
ดีเก็บความลับของคุณไว้เถอะประมาณนี้แหละเดานะ
Вчера в последнем вагоне в одном из купе я потеряла куклу.
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเมื่อวานนะครับเหมือน ตุ๊กตาของฉันหายไปนะครับในโบกี้คันสุดท้าย
Поможете прекрасной даме? Эти джентльмены
คุณจะช่วยผู้หญิงสวยไหมล่ะสุภาพบุรุษ
не джентльмены.
หรือว่าคุณไม่เป็นสุภาพบุรุษ
Может, вы не откажете?
บางทีคุณอาจจะไม่ปฏิเสธนะ
Вот, а я говорил.
นี่แหละที่ผมกำลังพูดถึงนะอ๋อมันจะใช้เรานี่เองบาร์เทนเดอร์ถึงห้ามเราไว้ ในรถเก๋งหรือไม่ขยะ มันอยู่ในรถเก๋งใช่ไหม
Я не помню.
ฉันจำไม่ได้ฉันเมา
Я была
เอา
пьяненькая.
แล้วสิ่งที่คุณทำ ไอ้อย่างวะ สมมติว่าเราจะช่วยผู้หญิงคนนี้ครับโดยการไปหาตุ๊กตา
Притормози, браток,
ช้าลงเพื่อน
погодь.
อะไรสภาพคู่สภาพอากาศ อะไร ขยะคืออะไรวะอะไร
Как звать?
คุณชื่ออะไร ฉันจะพูดชื่อของเขาน่าจะหมายถึงฉันจะไม่พูดชื่อของตัวฉันเอง
Молодец.
ฉันไม่ดี
Занесло тебя, конечно. Занесло. И чего натворил?
ที่นำคุณแน่นอนที่รู้จักและบวบที คืออะไรวะ คุณต้องการที่จะขุดในชุดชั้นในสกปรกฉัน ได้อย่างไร คืออะไรวะอีหยัง คุณกำลังพูดเรื่องอะไร
Как, дурачка играешь?
ฮะคน
Молодец.
น่าจะบอกหมายถึงว่าเกมโง่ๆทำได้ดี น่าจะหมายถึงว่าเดานะเขาน่าจะถามชื่อเราเราไม่บอกชื่อเพราะเราเหมือนว่า ในที่เนี้ยต้องเก็บเป็นความลับปะเราไม่บอกชื่อมันมันเลยบอกว่าเอ้ยทำได้ดีประมาณนี้ นี่เราถามกลับนะแล้วคุณเป็นใครอ่ะแล้วทำไมถึงอยู่ที่นี่
Я-то? Игорь.
ฉันทำอะไร อ่ะ
За что?
ฉันชื่ออีกอ
А не имеет значения больше.
เพื่ออะไรมันไม่สำคัญต่อไปแล้ว
Важно, я выбрал тут остаться.
ฉันเลือกที่จะอยู่ที่นี่ อยู่ในรถไฟเนี่ยนะ อยู่ในรถไฟเนี่ยนะ อ้าวหัวเราะ
Эй, бармен, две водки.
อ้าว คุยเราอยู่ดีๆหันไปสั่งวอดก้าซะงั้นนะเทเราซะงั้นนะ
Тут все застряли.
อุ้ย
Она не просто так пьет. Пока еще ей хочется, чтобы то, что она видит, было пьяной галлюцинацией.
เขาน่าจะหมายถึงว่าเรากำลังติดอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ที่เราดื่มแอลกอฮอล์กันเพื่อที่อยากจะให้สิ่งที่เห็นนะความจริงที่เห็นที่อยู่ที่เนี่ยเป็นภาพหลอนนะครับ ก็เลยดื่มเยอะอะไรอย่างนี้ เอาอะไรต่อดี คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ อีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณพูดถึงอะไรอ่ะ
О наказании, о прошлом, которое ее преследует,
เกี่ยวกับการลงโทษ เกี่ยวกับอดีตที่ผ่าน
и ее, и меня, и тебя,
มา การที่จะแสวงหา เธอและฉันและคุณทั้งหมด
всех.
น่าจะหมายถึงบาปที่ตามเรามานะครับ มันจะตามทั้งเธอฉันและคุณ ฉันไม่รู้จะหมายถึงอะไรอ่ะ
Поймешь.
เข้าใจซะบังคับเลย บางหมีเรื่องไร้สาระ ใช่ บางหมีเรื่องไร้สาระ เงียบเลยไง เจอเข้าไป มันคงไม่เข้าใจแหละ ขนาดเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลย มองตามซะงั้น หันไปแล้ว ไปต่อ กลับมาที่โบกี้เหมือนเดิม อุ้ย เอาไม่ใช่ห้องเดิมนี่ นี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องครัวเหรอ ใช่ห้องครัว พูดเองเออเองคนเดียว ไม่ยักกับมีอะไร ไปต่อ ห้องนี้เปิดอยู่นะครับ ห้องอะไรอ่ะ มีรูปสถานที่เต็มไปหมดเลย โอ้โห มี puzzle ด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว จะรู้เรื่องไหมเนี่ย ล็อกครับ ล็อก ล็อก พัดลม ใบยักษ์ แปลว่าเราใกล้ถึงขบวนสุดท้ายแล้วแน่เลย ด้านหลังพวกนี้ต้องเป็น ที่เก็บของอ่ะครับ นี่ มันดูเหมือนว่ามันจะขาดแรงจ่ายไฟนะ แล้วทำไงอ่ะ ต้องไปหาฟิวแน่นอน หาฟิวก่อน โอ้โห ห้องฉายหนังเหรอ นี่ไง เครื่องหมายปลากับหัว 7กับหัว ธงกับหัว ปลากับหัว 7กับหัว ธงกับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย อุ้ย อุ้ยขนลุกเป็นหนังไก่เลย แล้วเสียงใครอะ อุ้ยขนลุกอะ ไปเจ๋งปะเนี่ย โอ้ยอ๋อนี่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 เงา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 อ๋อเงานี่เองโอ้ยโอ้ย อ๋อไอเงานี่เอง โอ้ โอ้ยเสียงเด็กขนลุกเลยครับ เมื่อกี้อะไรวะรหัสอะ โอ้ย โอ้ยขนหัวลุก ปลากับหัว เจ็ดกับหัวกับด้านดิ นี่แหละได้ฟิลมาแล้ว โอ้ยขนหัวลุก เมื่อกี้ตกใจ ปิดประตูก่อนจะวิ่งง่ายๆ เสียงใครพึมพำอะฉันไม่ฟัง ฉันไม่อยากรู้เรื่อง ใส่ฟิวเลย เรียบร้อย ยังไงต่อ สวิตช์ สับไงอะ อ้าวได้เฉย ยังไงต่อ เปิดแล้ว มีตัวปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี มาทำไมเนี่ย เฮ้ยไปดิ โอ้ยตกใจ ยังไงต่อวะ ออกได้ยัง ล็อก ต้องทำอะไรอ่ะ มีอะไรบนโต๊ะเหรอ เข้าไม่ได้เข้าก็เจอมันดิไม่มีอะไรเลย เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ กดอะไรไม่ได้แล้ว ออกก็ไม่ได้ เอาละ เป็นไงเป็นกัน แวบ อ้าว อ้าว โอ้ยผ่านมาได้ โอ้เสียงต้องดังขนาดนี้ไหมครับเนี่ย ล็อก ล็อก เปิดไม่ได้ ทำไมข้างหน้าเป็นแบบนั้นน่ะ เหมือนรากไม้เหรอ เหมือนห้องพิธีอะไรสักอย่างนะครับ ตุ๊กตานี่ไง ได้ตุ๊กตาแล้วจ้า โอ้ในห้อง มีแต่ลายดอกไม้ เป็นคนที่สุนทรีจังแม่จ๋า กลับสิครับกลับสิครับกลับสิครับ โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอะ เหมือนถูกกินเลย ไปแล้วไปแล้ว ทะลุไป กลับหาผู้หญิง อย่างเร็ว กลับจ้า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  กลับกลับกลับ ห้องเดิม ไป คุณผู้หญิงฉันมาแล้ว
А, мой безымянный герой!
โอ้ฮีโร่นิรนามของฉัน
Вы выполнили мою просьбу?
คุณได้ทำตามที่ฉันขอแล้วใช่ไหมล่ะ ใช่สิ ให้ตุ๊กตาสิ่งที่สัญญาจะถูกกวาดในรถเก๋งคืออะไรวะให้ตุ๊กตากัน
Ах, спасибо вам, спасибо огромное.
ขอบคุณขอบคุณมากเลย
Вы не видели там девушку?
คุณไม่เห็นมันเห รอสาวอะเธอวิ่งแปลกๆเรากลับมาจากใครสักคน
Она так странно бежала, будто от кого-то.
เห็นใครไอ้เงานั่นเหรอ ฉันไม่เห็นใคร เธอเสียชีวิต ฉันไม่เห็นใครเธอเสียชีวิต หมายถึงผู้หญิงที่อยู่ในห้องป่าวะ เดาว่าเธอเสียชีวิต อ้าว ฉันตอบอะไรผิดเปล่า กลับดีกว่า กลับไปหาเด็กน้อยดีกว่า ดูปลอดภัยสุดแล้ว มีเสียงใครอ่ะ เอ้า เด็กไปไหนอ่ะ โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ย รูปอะไรอ่ะ มีแต่คำถามมากมาย ผม งงอะเด้ ภาพที่น่าสนใจ ให้ต่อภาพอีก ลาก อ๋ออย่างนี้นี่เอง อันนี้ก็ นี้ อันนี้กลมๆบน อันนี้กันนี้กัน นี้ อันนี้ ไหนวะ ก็นี่ไงทำไมไม่ได้อ่ะ อันนี้ วงไหนวะ ตอบบนนี้เหรอ นี่ไง นี่ อันสุดท้าย อันนี้ เรียบร้อย ใครพึมพำอะหยัง ไปได้ยังอะ ล็อก โอ้ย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  นอนได้ไหม อุ้ยอุ้ย เราคือเงาสีดำ มีเล็บแล้วด้วย เอาแล้วเอาแล้วมีเล็บแล้ว เราเริ่มกลายเป็น วิญญาณร้าย เอาทำไงวะเนี่ย เอ้ย ขอบคุณสำหรับคำแนะนำขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาละครับก็จบนะครับสำหรับเกม LEAVING นะครับอย่างที่บอกมันยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่เลยนะครับแต่ในส่วนของเนื้อเรื่องเกมนะค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับผมเราตื่นมาในรถไฟแห่งความตายนะครับแถมระบบเกมจึงเป็นแบบถามตอบด้วยนะครับซึ่งคำตอบของเราอ่ะส่งผลกับตอนจบของเกมด้วยนะครับแถม มีซับไตเติลภาษาไทยให้ด้วยนะครับเล่นไปเล่นมาแอบขำด้วยถ้าเกิดใครต้องการรู้เรื่องจริงนะครับแนะนำว่าเป็นภาษาอังกฤษจะดีกว่านะครับ มาดูว่าคลิปหน้านะครับมีเกมไหนที่น่าสนใจอีกนะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
Go, Jack. What you say?